สวัสดีค่ะ กิกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ พอดีว่าคอมพิวเตอร์อัดในคอมพิวเตอร์มันมีปัญหานิดนึงนะ อัดแบบนี้ให้ดูแล้วกัน หวังว่าจะมองเห็น <laughs> ราคาทองคำนะคะเมื่อวานทำ new high ใหม่ล่าสุดแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ยังอยู่ในโซนขาขึ้นที่แข็งแรงมากนะคะ ตั้งแต่ time frame ทุกๆ time frame เลย ตอนนี้ราคากำลังเข้าใกล้แนวต้านสำคัญที่เป็นแนวต้านเขาเรียกว่า historical resistance เนาะตั้งแต่เมื่อประมาณ เก้า ปีที่แล้วนะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะอยากรู้ว่า อยากจะขึ้นต่อหรือว่าอาจจะย่อตัวกลับแล้วหรือเปล่านะคะเทรนที่ Daily นั้นยังเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงนะคะ แต่ว่าตัวสัญญาณเทรน ซี ซี ไอ วันนี้บ่งชี้ว่า แรงซื้อมันเริ่มพักตัวลงมาเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าแรงขายมันยังไม่มีนะคะที่ time frame Daily แล้วก็สัญญาณ Overbought ก็มีมาตั้งแต่ Time Frame Weekly แล้วนั่นเองนะจ๊ะ มาดูที่ เอช สี่ นะ ที่ Time Frame เอช สี่ เมื่อวานนะคะ สร้าง resistance ย่อยสำคัญนะคะ ที่ยังไม่ผ่าน แล้วก็เป็น new high ใหม่ตรง หนึ่งแปดเก้าแปดจุดสองแปด นะ แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งจะขึ้นไป test แต่ว่ายังไม่ทะลุผ่านนะคะ คือขึ้นไปแตะแล้วก็มีย่อตัวลงนิดนึงนะคะ ตัวเทรนนะคะยังเป็นขาขึ้นที่แข็งแรง แล้วก็สัญญาณเทรน ซี ซี ไอ นั้นบ่งชี้ว่าตอนนี้แรงซื้อยังมีเยอะมากเลยที่ time frame เอช สี่ นะคะ แล้วก็แรงขายก็ไม่มีนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมุมมองของ เอช สี่ คือ อแรงซื้อยังเยอะอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ลงง่ายๆ หรือมีโอกาสที่จะทดสอบ resistance หนึ่งแปดเก้าแปดจุดสองแปด อีกครั้งหนึ่งได้ค่อนข้างสูงนะคะ เดี๋ยวเช็คที่ time frame ย่อยกว่านี้นะที่ เอช หนึ่ง ที่ time frame เอช หนึ่ง นะคะ เมื่อกี้ขึ้นไปแตะตรงที่เดิม แต่ว่ายังไม่ได้ทำ new high ใหม่นะ แต่ใกล้เคียงมากเลยนะ แล้วมีย่อตัวกลับลงมาเล็กน้อยนะคะ เทรนยังเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงนะคะ ตัวเทรนสัญญาณ ซี ซี ไอ บ่งชี้ว่าแรงซื้อยังเยอะอยู่แต่ว่าพักตัวเล็กน้อยนะคะ แล้วก็แรงขายก็ไม่มีนะคะ แล้วก็เริ่มสร้างแนว resistance ย่อยเมื่อกี้ตรง หนึ่งแปดเก้าศูนย์จุดหนึ่งห้า นะคะ แล้วก็ราคาก็มายืนแท่งเหนือ resistance ย่อยได้สำเร็จแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้มีสัญญาณ red dot นะ มันก็เออจะเกิดอาการแบบว่าชะลอตัวในการขึ้น หรืออาจจะกดดันให้ราคาย่อตัวลงมาก่อนได้ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็สร้าง support ย่อยนะคะ ตรง หนึ่งแปดแปดสองจุดหนึ่งหก นะ เมื่อเช้าลงมาตรงนี้แล้วไม่ผ่านก็เลยยังเด้งไปเด้งมาอยู่ในกรอบแคบๆนี้นะคะ ระหว่าง หนึ่งแปดแปดสอง กับ หนึ่งแปดเก้าแปด นะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูกันต่อว่าจะมีโอกาสขึ้นไปต่อหรือจะจะย่อแล้วนะคะ ถ้าดูทุกๆ time frame เลยนะคะ ตั้งแต่ M เอ็ม สิบห้า เนี่ยเป็นขาขึ้นหมดเลยนะคะ แต่ว่าเริ่มมี red dot มาแล้วก็อาจจะทำให้ราคาชะลอตัวในการขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น key ของวันนี้ก็ยังเป็นลักษณะคล้ายๆเดิมคือ ตอนนี้ราคายังติดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปดจุดสองแปด นะ ให้ตามดู time frame นี้นะคะ แล้วก็ถ้าแรงแรงซื้อนะคะยังอยู่ต่อเนื่อง แล้วก็ราคาสามารถขึ้นปรับตัวขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปดจุดสองแปด ที่หมายถึงแท่ง สี่ ชั่วโมงนะ สามารถยืนเหนือแนว resistance นี้ได้สำเร็จราคามีโอกาสไปต่อสูงนะคะแนวต้านถัดไปที่ราคามีโอกาสไปถึงได้ก็คือแถวแถว หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง นะคะ แล้วถ้าทะลุผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง เนี่ย ก็มีโอกาสไปถึงได้ถึงแนวต้านเดิมคือแถว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะ ไกลมากจนเรียกไม่ถูกเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จริงๆแล้วราคามันขึ้นสูงมาก แล้วก็มีสัญญาณบางส่วนที่แบบว่าบ่งบอกถึงความ overbought แล้วขึ้นมาหลายวันแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังให้ดีสำหรับคนที่จะตาม buy นะคะว่า จริงๆก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อได้อีกนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ดูอันตรายแล้วที่จะตาม buy นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ดูตามดูอีกทีนึงก่อนว่ายืนเหนือตรงนี้ไหวไหมยืนเหนือตรงนี้ไหว มีโอกาสไปทดสอบแนวต้านสำคัญเมื่อ เก้า ปีที่แล้วได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นให้เรามาระวังด้วยนะคะ เพราะว่ากราฟ dollar index ตอนนี้คือ ลงมาทดสอบ support สำคัญที่ time frame daily แล้วนะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะอาจจะทำให้ดอลลาร์ดีดตัวกลับได้ แล้ววันนี้วันศุกร์ด้วยอะไรก็ชอบพลิกความคาดหมายนะคะ ดังนั้นตามดูให้ต่อเนื่องที่ time frame เอช สี่ ยังเป็น key อยู่นะ support ที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง นะคะ support ถัดมานะคะ ที่มีโอกาสลงมาทดสอบย่อในช่วงวันศุกร์ได้คืออถัดมานะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังเป็นช่วงที่แบบต้องแบบว่ารอดูสถานการณ์น่ะ จะ buy ก็กลัว จะ sell ก็ไม่มีสัญญาณอย่างเงี้ย ก็ระมัดระวังให้ดีนะคะในการเทรดสำหรับวันนี้เราไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ